สวัสดี ชาวพิจิกแม่มดSARAHมาแล้วค่ะ อี พี เก้าสิบ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เรามาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงลูปสิงหากันดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างนะ แม่มดหายไปสองเดือนนะ ชาวพิจิก ไปเขาเรียกว่าสั่งสมพลังงานในแง่ของความ เอ่อที่จะสื่อสารกับพลังงานให้ได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ ก็ ขอให้ออกมา ตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ ชาวพิจิกนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกตัวแทนของคุณเลย เจ็ดเหรียญ สำหรับคนที่มีคนคุยดูดูอยู่เนี่ย คุณอาจจะกำลัง กำลังทบทวนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้อยู่นะคะ Knight of Pentacles ขออีกสักใบแล้วกันนะ ขยายพลังงานคนคนนี้หน่อย เจ็ดถ้วย อาจจะมีการเข้ามาของใครบางคนที่เป็นคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ อืม ดูทรงแล้ว ไม่ดูกลุ้มใจอ่ะ เออ พลังงานแม่มดรับมาแล้วแบบ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ในแง่ของความรู้สึกนะคะ เก้าดาบ แสดงว่า คุณพิจิกเนี่ยอาจจะมี ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยแอบไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่น คนของเราเนี่ยแหละที่แอบไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่น ที่ คุณพิจิกอาจจะไปจับได้ หรือตัวคุณพิจิกเองนั่นแหละที่เป็นคนไปบริหารเสน่ห์แล้วถูกคนของคุณพิจิกจับได้ แปดไม้เท้า The Sun เดี๋ยวขอขยายพลังงานนะ สิบไม้เท้า แสดงว่าคนคนนี้ต้องมาด้วยงานหรือการเรียนนะคะ ต้องทำงานร่วมกันหัวหน้าลูกน้องรุ่นพี่รุ่นน้องนะ เพื่อนร่วมงานได้หมดนะคะ ต้องทำงานร่วมกันนะ เป็นคนใหม่ๆอ่ะ หรือคนของคุณพิจิกไปเจอใครใหม่ๆในแง่ของงานหรือธุรกิจนำพามานะคะ ก็ได้ แฮงแมน คุณพิจิกหลายๆคนอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ดันไปเจอใครบางคนที่งานนำพามาเจอแล้วทำให้เกิด เขาเรียกว่าปัญหาในใจนิดนึงนะ สี่เหรียญ แน่นอนคุณเขาจะต้องมีปัญหากันในแง่ของปากเสียงในแง่ของความหึงหวงในแง่ของการแบบถามหาความจริงถามหาความชัดเจนนะคะ นี่ไง High Priestess มีใครบางคนแบบออกนอกแทร็กนะ แล้วก็ทำให้อีกคนนึงเนี่ยอาจจะโป๊ะโบ๊ะบะได้จับได้แล้วก็ เคลียร์กันแต่อาจจะยังเคลียร์กันไม่ลงเพราะว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าจบตัดอะไรได้เช่นถ้าในกรณีที่มือที่สามมาด้วยงานจะให้เขาลาออกจากงานมันก็ไม่ใช่ที่แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่หน่วงอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือพลังงานของชาวพิจิกที่เจอในช่วงลูปสิงหานี้นะ นี่ไง confirm ไหมล่ะ พลังงานดูแบบอย่างที่บอกว่า ดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ Hangman High Priestess สามเหรียญ ใน อี พี นี้แม่มดตัดไพ่ออกไปนะคะ เพราะว่า พลังงานเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นคนคนหนึ่งเขาจะไม่เว่นเวอร์นะเขาจะไม่โกหกเขาบอกเลยนะคะ ตรงโป๊ะโป๊ะโป๊ะมาเลยนะ พลังงานจะไม่มีการแบบ โอ๊ยอันนู้นไม้นี่ไม้ไม่ พลังงานคือขาวกับดำมีแค่นั้นนะ ถ้าเป็นคนก็คือเป็นคนที่ตรงมาก พูดแบบขวานผ่าซากเลยนะ ถ้าเปรียบเป็นคนคนหนึ่งนะคะ พลังงาน และไม่โกหก พลังงานเป็นผู้มีศีลนะจ๊ะ อ่า นี่แหละ นี่เป็นความลับอย่างหนึ่ง ถ้าในกรณีที่ชาวลัคนาราศีพิจิกอยากรู้ด้าน dark ด้านมืดของคนคนนี้เขาเป็นยังไงนะ แม่มดบอกด้าน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ เขาจะกลับมาไหมการที่เขากลับมาเนี่ย เขาได้ทำอย่างที่เขาสัญญาหรือที่เขาสัจจะกับเราหรือเปล่า เขามีเจตนาอะไรกับเรากันแน่ แม่มดบอกพลังงานทั้งหมดจากรูปเพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรเลย และไม่ต้องพูดอะไรเลย แม่จะเป็นคนที่บอกทั้งหมดให้คุณพิจิกเองนะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบน และติดตามช่อง TikTok แม่ไว้ ใน TikTok จะเป็นบรรยากาศของมูเตลู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะดุกว่านี้ เนื่องจากว่า จะ เป็นเรื่องของพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกดีกว่า เพราะว่าดูทรงแล้วคุณเจอ ใครบางคนออกนอกเส้นทางนอกแทร็กแน่นอนนะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้ซึ่งไพ่แม่มดซาร่านี่แหละที่เป็นไพ่ที่ได้สำหรับ ไพ่ที่ไพ่ที่ทำให้แม่ได้รับรีวิวดีมากๆ ขนาดว่าไม่ได้ออกคลิปเลยสองเดือนนี้ แม่ก็ยังได้รีวิวอยู่นะ เพราะว่าในปรึกษาหลังไมค์แม่ก็ยังทำอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกคลิปเท่านั้นเองนะ การที่เราไปสั่งสมพลังงานเนี่ย สั่งสมยังไงปฏิบัติธรรมอย่างเดียวจะไม่มีหนทางอื่น เอาล่ะ มันเป็นเรื่องของงาน อย่างที่แม่มดบอก ครูบาอาจารย์บอกว่า เป็นเรื่องของคนที่ดูดีคนหนึ่ง มีความฉลาด มีความ เอ่อ support กันได้ในแง่ของไอเดีย ในแง่ของความคิด ในแง่ของพลังงาน แต่ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือ ต่างคนต่างไม่ว่างทั้งคู่แหละนะคะ ร่วมเจอกันด้วยงาน เจอกันด้วยการเรียนนะ เจ้านายลูกน้องรุ่นพี่รุ่นน้อง อาจารย์ลูกศิษย์ได้หมดนะคะ เพื่อนร่วมงานได้หมด และยังคงในบางคู่บางคนยังเจอกันอยู่ด้วยซ้ำ มันเลยทำให้ หาความชัดเจนไม่ได้นะคะ เอาล่ะนี่ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจะ บอกว่าคบหาไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าให้ระวังตัว ระวังใจเอาไว้ ก็แค่นั้นเอง ก็โอเคเราก็จะได้รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ทีนี้ เราจะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา เอ่อ ชาวพิจิกที่โสดนะ ในช่วงหลุกสิงหานี้จะเป็นไงบ้างนะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ใบแรกเป็นตัวแทนของชาวพิจิกที่โสดเลยนะคะ ใบแรกเลยนะ Page of Wands เด็ก ขอขยายพลังงานของเพจ The Fool The Fool นี่มันไปค่อนข้างที่จะ ไปในแง่ของความไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานทรงไปทางนั้น Knight of Pentacles เจอกันด้วยงานหรือการเรียน คุณดูแล้วกันว่าพลังงานมันเหมือนกันขนาดไหน แม่ไม่ต้องใช้ไพ่เยอะสำรับก็ได้เห็นไหม มัน นี่มันไม่ไม่กี่ใบเลยนะสำรับหนึ่งเนี่ย มันตรงกันเสมอนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าพลังงานเปรียบเป็นคนคนหนึ่งก็เป็นคนที่ตรงแบบขวานผ่าซากเลย ตรงมาก ตรงจนกระทั่งว่าเวลามีคนมาปรึกษาส่วนตัวกับแม่มดเนี่ยอย่าว่าแต่ว่าลูกค้าแปลกใจนะ แม่มดเองก็ยังแปลกใจสำหรับพลังงาน แปลกใจทุกครั้งไม่เคยชิน นะคะ ไม่เคยชินเลย เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะ แล้วก็สิ่งที่แม่แม่บอกไปเนี่ยมันมัน นะ คุณดูนะสามเหรียญ คุณดูแล้วกันพูดยังไม่ทันขาดคำคุณได้เหมือนกันเห็นไหม พูดแล้วขนลุก ใน TikTok เนี่ยจะมูแบบนี้เลยนะ คือจะเป็นมูเลยมูร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าการที่แม่มดจะมาทำในด้านมูจริงๆก็ไม่อยากหรอกนะ ถ้ามาปรึกษาส่วนตัวเนี่ยจะรู้เองว่าแม่มดนำเข้าธรรมะอย่างเดียวแต่ว่า มูเนี่ยมันเป็นการบอกให้รู้ว่าพลังงานมันมีอยู่ เราจะได้ระวังตัวระวังใจไว้ในการที่จะใช้ชีวิตนะคะ ห้าถ้วย คุณพิจิกที่โสดเนี่ยก็คือว่าเขาเทเราไปหรือเขาหายไปจากเราหรือเราเองนั่นแหละที่ไม่สามารถจะชัดเจนกับเขาได้ แม่มดใช้สามใบนี้เลยนะ ให้สามใบทีเดียวรวดนะคะสิบดาบแปดถ้วยนะแปดเหรียญนะคะ สิบดาบแปดถ้วยแปดเหรียญนะ ในคนไม่โสดคุณได้เก้าดาบนะเหมือนกันไหม ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นั่งหาพลังงานที่ว่าเออพลังงานมันคลาสสิกเนาะอ่ะ แปดเหรียญกับเจ็ดเหรียญพลังงานจะเหมือนกันนะคะออกทรงจะคล้ายๆกันนะ แล้วก็ ในพลังงานทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นทรงที่ ห้าเหรียญกับแปดถ้วยจะทรงพลังงานคล้ายๆกันนะคะ ก็คือสรุปก็คือว่า พลังงานกำลังจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดว่า คนนี้ไม่ใช่แน่นอน นะ เพราะว่ามันไม่สามารถจะชัดเจนได้ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าสรุปแล้วเขาจะกลับมาไหมเขาจะ การที่เขากลับมาเนี่ยเขามีเจตนาอะไรนะสำหรับบางคู่บางคนนะทุกคนมันเจอไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่มันจะทรงอย่างนี้แหละพลังงานไม่ผิดไปจากนี้แน่ๆนะคะ แล้ว เขาจะตัดสินใจยังไงเรื่องคุณ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นไม่ต้องเล่าอะไรเลยเดี๋ยวแม่จัดให้ทั้งหมดนะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบน กดตาม TikTok แม่ซาร่า Six Sense ไว้นะคะ เอ่อจะได้อยู่ในสายมูเตลูด้วยกันนะ คนสายมูรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะคะแล้วก็ พลังงานไม่โกหกอันเนี้ยอันเนี้ยที่แม่จะต้องบอกความจริงข้อนี้จริงๆนะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสด โอ้ครูบาอาจารย์บอกว่าก็ไม่ได้เสียหายนะคะกับความโสดเพราะว่าเรื่องงานดูดีเรื่องเงินดูใช้ได้นะ แล้วก็กับคนคนนี้นะที่ทรงไม่ชัดเจนเนี่ยคุณลากมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะหรือคุณกับเขาหลีกเลี่ยงยากเหลือเกินที่จะไม่เจอกัน แต่การเจอกันนี้ก็ไม่เคยได้ชัดเจนเพราะว่ามีใครบางคนที่ไม่โสด เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วเราอาจจะมีครอบครัวแล้วแต่อะไรก็ตามแต่ยังคงมีโอกาสที่จะได้วนลูปหรือยังคงอยู่ในชีวิตแต่ไม่ได้อยู่ใน อยู่ในใจแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ตามแต่พลังงานของคุณพิจิกไม่ได้เสียหายนะคะไม่ได้เสียหายมากแต่อาจจะมีผลกระทบทางด้านใจนิดนึงนะก็ให้ระวังใจเอาไว้ก็แล้วกัน นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงรูปสิงหานี้ยังไงเราเจอกัน อี พี หน้า และยังไงเราเจอกันใน TikTok Sarah Six Sense นะจ๊ะ บะบรุยชาวลัคนาราศีพิจิก